วันเสาร์นะคะ หน้าที่การงาน การเงิน แล้วก็ความรัก อุ้ย วันนี้วันเสาร์ต้องบอกเลยนะ ทำอะไรต้องมีสตินะคะ การงานเนี่ยนะคะ งานที่เราดีลไว้หรือเราคาดหวังไว้ไม่เป็นไปตามที่เราคิด มีการผิดพลาดได้หรือเสียหายนะคะ หรือถ้าไปดีลงานวันนี้อาจจะไม่สำเร็จนะคะ เจอคนขัดแข้งขัดขา เจอคนที่เราไปดีลงานด้วยเนี่ยคุยกันไม่เข้าใจหรือไม่สำเร็จมีคู่แข่งนะคะ หรือถ้าใครทำงานประจำหรืออยู่ในองค์กรเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ เพื่อนร่วมงานทั้งตัวเราและเขาด้วยนะคะ จะปะทะคารมกันหรือว่าวันนี้ต้องใจเย็นๆเรื่องงานบางท่านถ้ากำลังไปเริ่มต้นงานใหม่อาจจะทำไม่ทนทำไม่นานนะ อาจจะไม่ตรงใจเราหรือไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้นะคะ การงานเนี่ยอาจจะทำให้เราหยุดกระทันหันนะคะ การเงินนะคะเสียหายนะคะ รายจ่ายนะคะ ทั้งจำเป็นและไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นต้องใช้เงินอย่างมีสตินะคะ วันนี้นะคะ ดวงมีมีเกณฑ์จะเงินศูนย์ด้วย ถ้ามีลิงก์ใดๆเด้งมาอย่าเผลอกดนะคะ มีโอกาสเงินศูนย์เงินหายนะคะ ความรักวันนี้เช่นกันค่ะ ถ้าใครมีคู่แล้วความรักต้องอยู่ห่างๆกันเข้าไว้นะคะ ระหว่างมีปัญหากันนะคะ หนึ่ง บุคคลที่สาม สอง อารมณ์นะคะ อาจจะคุยกันไม่เข้าใจนะคะ เจ้าพ่อ อ่า พ่อแง่แม่งอนอาจจะทะเลาะกันได้นะคะ หรือปัญหาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักไม่เด่นนะ สำหรับคนโสดเนี่ยผ่านไปก่อนเนาะ ส่วนเรื่องสุขภาพความเครียดความดันนะคะ หัวเข่าการอักเสบในร่างกาย เกี่ยวกับลำไส้หรือช่องท้องนะคะ แม้กระทั่งสายตาและหัวเข่า การอักเสบ ระบบสืบพันธุ์มดลูกต่างๆเนี่ย ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ ไปต่อเรื่องโชคลาภวันนี้โชคลาภไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เลขมงคลของคุณคือ หนึ่งหกสองหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งห้าแปด นะคะ โชคลาภไม่เด่นนะคะ ไปต่อเรื่องการทำบุญ ทำบุญกับคนพิการ ทำบุญด้วยการบริจาคเสื้อผ้า หรือทำบุญกับเตาเผาศพนะคะ หรือทำบุญกับผู้ยากไร้นะคะ เป็นการอุทิศบุญ แล้วก็ทำบุญวันนี้อย่าลืมอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ใดๆวันนี้คนวันเสาร์ต้องมีสติต้องใจเย็นๆ ใครทำงานอยู่จุดเสี่ยงเนี่ย หรือทำงานเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่มันสามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เนี่ย ยิ่งต้องระมัดระวังนะคะ ระวังอุบัติเหตุระหว่างทำงานนะคะ แล้วก็นะคะ วันนี้ต้องมีสติฟังเทศน์ฟังธรรมทำจิตใจให้ร่มๆนะคะ วันนี้ต้องระมัดระวังทุกเรื่องทั้งเงินงานและก็รักต้องใจเย็นๆต้องมีสติต้องรอบคอบนะคะ เพราะฉะนั้นดวงจรนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านนะคะ คนวันเสาร์ขอให้คุณโชคดีกับเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ ฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ ทำใจร่มๆนะคะ วันนี้นะ โชคดีนะคะ รวมทั้งสุขภาพด้วย ระวังไมเกรนความเครียดเนาะนะคะ โชคดีจ้ะ